ดูกล้องดูกล้องกล้องมาแล้วใครที่ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอนี้นะครับห้ามเลื่อนผ่านเพราะนี่คือ pool villa ที่เช็คอินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช็คอินตอนไหน
ชั่วโมง เช็คเอาท์ตอนนั้นครับ
เช็คอินสามทุ่มของวันนี้เช็คเอาท์
ก็ต้องเช็คเอาท์สามทุ่มของพรุ่งนี้นั่นเองนั่นเองใช่
สามทุ่มอีกวันหนึ่ง โอ้โห แบบนี้ไม่ให้ไม่มีไม่ได้อีกแล้ว
ไม่มีไม่มีนะครับ
ไม่มี pool villa ที่ไหนใน pattaya ที่กล้าทำแบบนี้กับ pool villa ราคา
ยี่สิบล้าน
ยี่สิบ ล้านเช็คอินตอนไหนเช็คเอาท์ตอนนั้น
เช็คเอาท์ตอนนั้น
และใครที่เคยไปเที่ยว pool villa นะฮะทุกคนไปแช่ตัวแล้วรู้สึกเหนียวตัวรู้สึกไม่สบายมาที่นี่คุณจะรู้สึกสบายและผ่อนคลายเพราะที่นี่คือสระน้ำสระน้ำแร่ที่เราใช้เครื่องกรองเครื่องทำน้ำแร่ที่มูลค่าเกือบล้าน
สระน้ำแร่ครับผม
ไปชมภาพบรรยากาศด้านบนกัน
ด้านบนครับ
มีกี่ห้องนอนฮะ
สี่ห้องนอนหกห้องน้ำครับ
สี่ห้องนอนหกห้องน้ำและ
ใช่ครับ
ที่ชอบมากๆเลยคือห้อง
หนึ่งห้องนอนมี bunk bed นะครับ สี่เตียง
bunk bed สี่เตียง
ใช่นอนได้ประมาณแปดคน
มันเป็นเตียงที่สำหรับแบบใครที่แบบอยากมีวัยเด็กเนาะอยู่กับเพื่อนเล่นกันอย่างเงี้ยเราสานความฝันให้ทุกคนเพราะมีสี่เตียงโหอยู่กันได้เลยแปด
ใช่ใช่ ถูกต้อง
เก้าคนสิบคนนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันเชื่อไหมครับนี่เป็นห้องที่หลายๆคนอยากมานอนนะใครที่ทักเข้ามาหลายคนบอกว่าห้องเนี้ยนอนได้กี่คนหนึ่ง
ใช่ครับ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเลยนะเคยมีคนอัดห้องเนี้ยแปดคนเก้าคนบางคนก็นั่งเล่น enjoy กันอยู่ตรงนี้มันเป็นห้องที่สานฝันให้กับใครหลายๆคนนะฮะทุกคน bunk bed ตอนสมัยเด็กๆอุ้ยเราอยากมีเตียงสองชั้นแบบเนี้ยนะฮะถ้าให้เลือกข้างบนข้างล่างจะนอนชั้นไหนฮะห้องไหนฮะเตียงไหน
ชั้นบนครับตรงนี้จอง
อ๋อชั้นบนนะฮะต้องปีนขึ้นมาหน่อยนะฮะใครหัวเข่าดีๆก็ปีนขึ้นมานะฮะรายละเอียดด้านล่างเลยนะบ้านหลังนี้บอกเลยว่าหลังจากคลิปนี้ออกไปเนี่ยจะมีคนเข้ามาพักเยอะมากเพราะการตลาดของเราไม่เหมือนใครเช็คอินเวลาไหนออกเวลานั้นเช็คอินสองทุ่มวันนี้ออกสองทุ่มวันพรุ่งนี้ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งพักผ่อนให้เพียงพอบรรยากาศแบบนี้เราเอาใจสาวสวยหนุ่มหล่อเลยใครอยากมานั่งดื่มชิวๆตรงนี้
private zone
แล้วก็ไปทำอะไรตรงนั้นฮะ
ไปแช่น้ำครับ ใครชอบลงอ่างนะครับ
แช่น้ำใครชอบลงอ่างนี่เดินมาดูลงอ่างน้ำแช่น้ำบางวันพระจันทร์สวยๆนะฮะ ไม่ต้องรู้สึกแบบ เขินอายเลยเพราะว่า
ของความอาบน้ำใต้แสงจันทร์เลย
ใช่ นี่ไง เพราะว่าเรามีเขาเรียกว่าที่กั้นเป็น private นี่ และด้านบนดาดฟ้าของเราเนี่ยนะครับ มีอ่างใหญ่ๆที่สามารถแช่ได้สองคน หรือถ้าใครตัวเล็กสามคนนะ เผื่อใครมีสามไง คนหนึ่งอยู่ตรงนี้
ไม่ได้นะครับเดี๋ยวแตก
คนหนึ่งอยู่ตรงนี้ สามคนได้นะฮะ รับน้ำหนักได้ เพราะเราออกแบบมาเนี่ยให้กับรับน้ำหนักได้สามท่านที่ลงมาแช่ เพราะบางคนก็พ่อแม่ลูกนะฮะ อย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดลึก ข้างซ้ายบ้าง ข้างขวาบ้างนะฮะ ด้านบนก็จะเป็นบรรยากาศแบบชิลๆนะฮะ แช่น้ำไป จิบแชมเปญไป จิบไวน์ไป
หรือใครอยากจะทำพิธีอาบน้ำใต้แสงจันทร์นะครับ ตรงนี้คือเหมาะมากๆเลย
อาบน้ำใต้แสงจันทร์
ใต้ใต้แสงจันทร์นะครับ ข้างบนก็จะมีท้องฟ้ากลางคืนนะครับ สวย สวยงาม
ครับ สำหรับใครที่สนใจมาพักพูลวิลล่าแห่งนี้นะฮะ ราคาไม่ต้องพูดเลย ราคาดีดี แถมเรายังมีโปรโมชั่นพิเศษด้วย
ใช่ครับ
โปรโมชั่นพิเศษของเราฟังให้ดีๆนะ ใครที่เจอคลิปวิดีโอนี้ แคปหน้าจอกดไลค์กดแชร์ไป แล้วทักเข้ามาในเพจเดอะ
Pool Space Villa BK Luxury ครับ
แคปหน้าจอกดไลค์กดแชร์ให้เรียบร้อย แล้วนำการ capture ครั้งนี้มาเป็นส่วนลดเราให้คุณเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ว้าว
เฉพาะ ยี่สิบ ท่านเท่านั้น
อ๋อ
คุ้มไหมฮะ
สุดยอดเลยครับ
คุ้มไหมครับ
คุ้มมากๆยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คุ้มแต่เจ้าของบ้านไม่คุ้มนะฮะ
นั่นน่ะสิครับ ไม่ปรึกษากันเลย
<laughs> รับส่วนลดไปทันทียี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์